ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูครับ
พวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้
ทำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ผมร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ
ตัวตนที่ชัดเจน กล้าที่จะต่าง New Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition
โอ๊ย จุดดำทั้งเข้ม ทั้งใหญ่ ทั้งเยอะ
ลองกานิเย่เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง วิตามินซีเข้มข้น สามสิบ เท่า ช่วยลดเลือนจุดทั้งความเข้ม ขนาดและจำนวน
จุดดำดูลดเลือนใน สาม วัน
ใช้คู่ครีมหน้ายิ่งพุ่ง
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ฝันว่าอยากเป็นอะไรคะ
ไอดอล
ไม่ว่าฝันอะไรก็ต้องอดทนทุ่มเท ที่ลิซ่ามั่นใจเพราะใช้เดนทิสเต้ตลอด ฟันลิซ่าขาวยิ้มสวยมั่นใจทุกที่ทุกเวลา ทั่วโลกมั่นใจเดนทิสเต้มา Max กันนะคะ